อากาศหนาวเย็นมาแล้วครับพี่น้อง ฟังครับ ฟังเสียงลมครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆ ครับ ยังอยู่นาอยู่ครับพี่น้อง ช่วงใกล้สิถึง 6 โมงแลงแล้วล่ะครับ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ มาให้พี่น้องเบิ่งนำครับ ท้องฟ้ามื้อนี้บ่มีแดดเลยครับเด้อ ยังมืดยังมัวคือเก่าครับ แลงๆ ก็คล้ายๆ หมอกครับ เป็นควันขาวๆ ในกล้องก็อาจสิเห็นบ่ชัดปานใดดอกครับ แต่ว่าขณะที่ถ่ายทำนี่ก็หมอกหลายครับ เป็นควันเป็นหมอก ยังบ่ทันได้เข้าบ้านครับพี่น้อง ยังปล่อยเพิ่นกินหญ้าอยู่ครับ ก็คงสิหนาวแฮงแล้วครับมื้อแลงนี่ เพราะว่ามื้อนี้เทิงฝนนะครับ ช่วงเช้าฝนตก ยามแลงมาก็อากาศเย็นครับ ครับ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่น้องคือเก่าแหละครับ อยู่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ จักสิเอาหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง กะเบิ่งๆ ไปนำกันครับพี่น้อง สวยงามคือกันนะครับเด้อ ถึงสิบ่มีอันนี้วิวสวยๆ แบบอันนี้ภูเขาเนาะครับเนาะ แต่ว่าทุ่งนาก็เขียวงามคือกันครับ ฟังเสียงลมครับพี่น้อง ลมแฮงครับ ช่วงแลงๆ ก็ยังปล่อยเพิ่นกินหญ้าอยู่จักคราวครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงเช้านี่ก็ฝนตกครับ บ่ได้ปล่อยเพิ่นกิน ก็เลยมาปล่อยค่ำๆ หากินอยู่แถวๆ นานี่แหละครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ที่เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ดาครับ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ